กอเอ๋ยอะไรคะ
กอไก่
อ่าแล้วอะไรต่อคะ
ขอไข่อยู่ในเน่า
แล้วอะไรต่อคะ
ขอขวดของเน่า
คอควายอะไรคะ
เข้าหน้า
แล้วอะไรต่อคะคอคน
ข้างข้าง
คอระฆัง
ข้างฟ้า
แล้วอะไรต่อจ๊ะ
งงงูใจกล้า
อ่าแล้วอะไรต่อจ๊ะ
จอจอจอนใจดี
อืมแล้วอะไรต่อคะ
ชาชิงตีดัง
อืม
ชอช้างวิ่งหนี
อืม
โซโซน้ำที
อืม
ชอกระชือคู่กัน
อืม
ยายิงโซภา
อืม
ดาดาชดาสมพนัน
อืม
ดับดักหุมหัน
อืม ทอฐาน
ทอฐานเข้ามาน้อง
อ่า แล้วอะไรต่อทอนางมนโท
นาขาว
อ่าทอผู้เฒ่า
เดินย่อง
นอนเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
คนนิยม
<laughs> ดอเด็กต้องนิมนต์ค่ะดอเด็กอะไรนะคะ
ตรงนี้หมด
อ่าต่อเต่าอะไรคะ
หังคน
ต่อเต่าหลังอะไร
หนัง
ตุง
คน
หลังตุง
หลังตุง
คน
ไหนต่อเต่าหลังอะไรคะ
หลังตุงหลังโค้งโค้งอ่ะหลังตุง
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเต่าหลังอะไรคะ
ตะเต่าหนังจ้อง
อ่าทอถุง
แบกขน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง ทอธง
คนนิยม
<laughs> นอนหนูนอนหนู
นันนูโซภา
<laughs> ไม่ใช่ค่ะนอนหนูขวักอะไรคะ
ขวักไขว่
อ่าบอใบไม้
ทับถ
ปอปลา
ม ตากน้อง
ผอพึ่ง
ทำนั่ง
ฝอฝา
ทนทาน
เออพอพานอะไรคะ
พุงคัง
พอพานวัง
ตั้ง
อ่าฟอฟัน
สะอาดจัง
อืมพอสำเภา พอสำเภากลางอะไรคะ
กลางไว้
อ่ามอม้า คึกอะไรมอม้า
คุกก็ได้
ไม่ใช่ <laughs> คึกคัก ไหนไหนเอาใหม่ที่เป็นมอม้าอะไรมอม้า
คุก
เอ่อยอยักษ์อะคะ
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พายไป
ลอลิง ไต
แต่อีกนะ
ไตราว
No.
อ่าวอแหวน ลง
Yeah.
สอสาราเงียบ
No.
สอฤาษี
หนวดเจียว
สอเสือดาว คา
Hey, Bubba.
สอเสือดาวคาอะไร
เสือ
Um, Bubba, how to wake up you?
You have to follow continue สอเสืออะไร
สอเสือดาวอะไรคะจะจบแล้วเดี๋ยว
กระน้อง
อืมหอหีบใส่
พ่อ
รอจุฬาท่า
ถม
ท่าพยอง นะหมายที่รอจุฬาอะไร
ทับพยอง
อ่าออ่างอะไรคะเนืองอะไร
ออ่างเหนียงน้อง
ฮอนกฮูก
ตาตู้
โอ้โห
ป๊าป๊าตื่น
ตาตื่นเลยสัญญาท่องเก่ง